ทำไงดีล่ะ เจ้าหนี้เร่งรัดให้ชำระหนี้สินเชื่อเงินสด เงินสดในมือก็ไม่พอ แถมมีที่ดินก็ยังติดจำนองกับธนาคารอีก ก็ยังติดจำนองกับธนาคารอีก เคยมีเคสหนึ่งครับ ลูกค้าเป็นเจ้าของที่ดินติดจำนองกับธนาคารอยู่หนึ่งล้านสี่แสนบาท แต่ปัญหาก็คือมีสินเชื่อเงินสดอีกหนึ่งก้อน ยอดประมาณ ห้าแสนบาท ที่กำลังถูกเร่งรัดให้ชำระหนี้อยู่ โดยเจ้าหนี้จะฟ้องร้องอยู่แล้ว เงินสดในมือยังไม่มีเลย ลูกค้ามาปรึกษาอยากจะขอทำขายฝากที่ดิน เพื่อนำเงินไปชำระหนี้ ซึ่งเมื่อรวมภาระหนี้กับเงินที่ต้องใช้ไถ่ถอนที่ดิน ก็ปาเข้าไปหนึ่งล้านเก้าแสนบาท ซึ่งจากราคาขายที่ดินอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าแสนบาท ถ้าจะนำมาขายฝาก หากทรัพย์สวยอาจจะได้วงเงินสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท ซึ่งก็ยังไม่พออยู่ดี และหากไม่มีเงินมาชำระหนี้อาจถูกฟ้องร้องยึดที่ดิน เพื่อนำไปขายทอดตลาด
Oh no!
แต่ทางเจ้าของยังไม่อยากขายที่ดินจะทำยังไงดีล่ะ เราแนะนำแบบนี้ อันดับแรกเลย คุณต้องวางแผนการใช้เงินที่อาจจะได้จากการขายฝากให้ชัดเจน ซึ่งนอกจากจะนำไปไถ่ถอนจำนองที่ดินแล้ว คุณไม่ควรจะนำส่วนต่างไปเพียงแค่ชำระหนี้เท่านั้น แต่คุณจะต้องมีแผนการใช้เงิน เพื่อจะนำไปสร้างกระแสเงินสดหมุนเวียนเข้ามา และรวมถึงแผนไถ่ถอน เพื่อนำไปเสนอในทุนขอขายฝาก และ สอง คุณต้องวางแผนการชำระหนี้สินเชื่อเงินสดให้ชัดเจน เพื่อนำไปชี้แจง และเจรจากับเจ้าหนี้ ขอผ่อนเป็นงวดแทนการจ่ายเงินก้อน หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน คุณอาจไม่จำเป็นต้องขายที่ดิน แต่เพื่อจัดการกับความเสี่ยงที่ไม่คาดคิด คุณอาจจำเป็นต้องเลือกที่จะประกาศขายที่ดินร่วมไปด้วย ซึ่งอาจจะประกาศขายในราคาตลาด หรือต่ำกว่าราคาตลาดเล็กน้อย เพื่อเพิ่มสภาพคล่องในการขาย เผื่อในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด การขายที่ดินอาจเป็นทางออกสุดท้ายในการที่จะนำเงินมาชำระหนี้แล้วเริ่มต้นใหม่ แต่เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดี และเป็นวินกันทุกฝ่าย เราขอเอาใจช่วยครับ หากคุณกำลังประสบกับปัญหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยว่าช่วยดูเคสให้หน่อย แล้วเราจะทักไปกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เผื่อใครบางคนกำลังประสบปัญหาแบบนี้อยู่แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ